เอาครับนี่คือน้องไนท์ครับนะฮะไม่สัมภาษณ์ครับคนนี้เขาบอกว่าอยากให้ออกวิดีโอเฉยๆนะนะพร้อมแล้วนะ
พร้อมพี่
ไฟมาครับนะครับ
ประมาณไหนครับก้มหน้าประมาณไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผลักหัวเองเราทำให้หัวให้อ่อนไว้นะนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะครับโอเคครับนะ ผ่อนคลายครับนะฮะครับนะฮะ อืมนะฮะสัน สันจมูกเขาตึงดีจังเลยฮะบีบไม่ขึ้นเลยนะครับนะฮะ อ๋อรู้แล้วสาเหตุที่ขาดเนี่ย เพราะว่ามันตึงนะ ของเราเป็นสันจมูกที่ตึงครับนะฮะโอเคครับสวยงามสวยงาม นะโอเคได้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสวยขนาดไหนออกมานะครับ คิดว่าสวย ใช่เด้งเป้งเป๊ะนะฮะครับโอเคนะฮะสุดยอดสุดยอดนะครับนะฮะ โอเคนะฮะ อ่าน้องไนท์บอกว่าเจ็บไม่กลัวครับพี่แจ็คขอสวยอย่างเดียวขอหล่อกลับบ้านนะฮะถ้าไม่หล่อนะฮะอุ้ยนะฮะถ้าไม่หล่อนะครับไม่ใช่เอ้ย
อะไร
นะฮะโอเคครับนะฮะจับดูก่อนนะฮะ ครับเราเห็นใช่ไหมฮะจับกระจกครับจับกระจกเลยจับกระจกครับนะฮะเดี๋ยวพี่จะดูให้ดูว่านะฮะ นะฮะตรงนี้นะฮะสวยนะครับเห็นไหม
โอเค
อ่าสวยนะฮะเดี๋ยวพี่ปิดตูดให้นะครับแต่ไม่หลุดหรอกครับนะฮะอยู่กับพี่แจ็คครับไม่ต้องกลัวนะฮะเดี๋ยวเราหมุนก่อนนะอ๋อนะฮะโอเคครับนะฮะ
อ่า
อะไรล่ะครับ
อ๋อพี่หมุนให้
ต้องหมุนสิครับนะฮะยังไม่เสร็จเลยให้ดูเฉยๆ
อ๋อคิดว่าให้ให้ผมหมุนเองตอนแรก
นะครับ อ๋อให้ให้เราหมุนเองนี่ครับไม่ใช่ช่าง พี่สิครับหมุนให้เรานะฮะครับ
ครับ
อ่าขอกระถาดนะฮะขอถาดหน่อย เดี๋ยวก่อนขอไฟหน่อยนิดนึง ไม่ไม่ออกมา ขอไฟหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ นะขอถาดด้วย เอากล้องวางก็จะได้แล้วใครถ่ายต่อตอนหมุนเสร็จครับ เพื่อใส่คืนยากนะนะฮะเดี๋ยวมีถ้าจะเปลี่ยนนะฮะก็มาเปลี่ยนได้พี่คนเดียว
โอเคครับ
นะฮะครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปครับอย่าอย่าเพิ่งไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องมีความน่าลงครับนะฮะหลับตาครับหลับตานะฮะ ครับไอยาที่พี่ฉีดเนี่ยนะฮะสามารถเข้าทั้งตาทั้งจมูกได้เลยนะฮะ
คืออะไรครับ
อ่าไม่บอกครับ
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยว คืออะไรฮะ อ่าถูกต้องครับเป็นน้ำเกลือนะครับนะฮะ อ่านะฮะ
เอาแบบเอามาเช็ดแผลอะไรอย่างนี้
ใช่ถูกต้องครับนะฮะโอเค
ที่ผมถามพี่อ่ะ
อืมนะฮะ โอเคนะฮะสวยเป๊ะ
มากครับโอเคครับ
นะฮะถูกใจนะครับนะฮะถูกใจนะครับนะฮะเมื่อกี้นั่งหลับเหรอ
โอ้พี่ผมรอตั้งกี่หัวหน้าคน
พบ เหรออ๋อรอรอนานจัดเนาะนะฮะขอโทษทีนะฮะเพราะว่าที่นี่คิวเยอะนะครับแล้วก่อนจะจากจากกันนะฮะเจ็บไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะฮะเอายิ้มหวานๆกล้องเขาจับอยู่บ๊ายบายนะฮะโอเคบ๊ายบายอ้าวโอเคสวยครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับ
อ่าโชคดีครับอ้าว